ส่วนใครที่กำลังมองหาบ้านนะคะในช่วงเดือนหน้าค่ะจะมีการจัดงานนะคะงานบ้านที่จังหวัดสงขลาซึ่งทางด้านสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลามีการจัดแถลงข่าวผนึกกำลังกับผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทั้งในพื้นที่และก็ส่วนกลางนะคะเตรียมจัดงานบ้านคอนโดและวัสดุตกแต่งครั้งที่สิบสองซึ่งทางด้านนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาคาดการณ์ค่ะว่าจะมีธุรกรรมนะคะที่เกิดขึ้นจากประชาชนนะคะให้ความสนใจจองและก็ซื้อบ้านในงานนี้ไม่น้อยกว่าห้าร้อยล้านบาทค่ะ โดยที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ นายวรัตน์ปริสุทธิ์กุลนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมค่ะได้ร่วมการจัดแถลงข่าวงานบ้านคอนโดและวัสดุตกแต่งครั้งที่สิบสองโดยงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ สำหรับในปีนี้นะคะงานบ้านจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Life Go On ค่ะ โดยทางด้านนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาให้สัมภาษณ์นะคะระบุว่าหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นมาตลอดเวลา สาม ปีที่ผ่านมาปัจจุบันภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศไทยเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับนอกจากนี้ภาคอสังหาริมทรัพย์ยังจะเดินหน้าต่อนะคะเนื่องจากว่าได้รับอานิสงส์จากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐรวมไปถึงการกระตุ้นเม็ดเงินนะคะที่เกิดขึ้นในระดับกลุ่มจังหวัดซึ่งได้เริ่มเห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและก็การออกมาตรการต่างๆของภาครัฐจึงจะเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่จะสามารถช่วยดันยอดขายในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และก็วัสดุตกแต่งในพื้นที่ให้กลับมาคึกคักซึ่งปีนี้นะคะบอกว่าจะมีการจัดกิจกรรมนะคะโดยขนเอา ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดสงขลาทั้งที่เป็นรูปแบบบ้านแนวราบและก็บ้านแนวตั้งค่ะทั้งในพื้นที่นะคะที่เป็นธุรกิจเดิมและโครงการใหม่ๆค่ะขนมาให้ประชาชนนะคะได้เลือกช็อปเลือกซื้อกันหลากหลายโครงการและก็หลากหลายทำเล สำหรับงานในปีนี้นะคะเรียกว่าจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Life Go On เพื่อเป็นการเน้นย้ำถึงการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนไปในรูปแบบใหม่ซึ่งทางด้านนายกสมาคมระบุค่ะว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เองก็ต้องปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและก็ถือเป็นการตอกย้ำโอกาสของผู้ซื้อเองด้วยที่จะได้เป็นเจ้าของบ้านที่อยู่อาศัยได้ในราคาสุดพิเศษจากโปรโมชั่นที่นำมาเสนอในทุกรูปแบบซึ่งงานในปีนี้นะคะคาดว่าจะสร้างยอดขายจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย ล้านบาท ขณะเดียวกันทางด้านนายกสมาคมค่ะยังได้พูดถึงเรื่องของทำเลโครงการบ้านนะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาระบุค่ะว่า สำหรับพื้นที่ทำเลทองที่ยังคงได้รับความนิยมนะคะจากประชาชนคนที่อยากจะซื้อบ้าน ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นแนวถนนกาญจนวานิชนะคะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ ไล่ไปจนถึงพื้นที่ตัวอำเภอเมืองสงขลาทั้งสองฝั่ง นอกจากนี้นะคะก็ยังมีพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองควนลัง ซึ่งเป็นเส้นสนามบินนานาชาติหาดใหญ่ ก็ยังคงเป็นทำเลทองที่ประชาชนคนอยากมีบ้าน ต้องการที่จะเลือกซื้อบ้านในพื้นที่ดังกล่าวทำให้พื้นที่เหล่านี้แหละค่ะกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกจับตามอง ว่าจะมีการเติบโตของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้ต่อไปอีกในอนาคต นอกจากนี้นะคะในงานปีนี้ยังจะมีการจัดทำโครงการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาและสถานศึกษาในพื้นที่ในการเปิดรับนักศึกษาฝึกงาน หรือสหกิจศึกษาเพื่อเข้าเรียนรู้และก็พัฒนาทักษะต่างๆ เพื่อเป็นประสบการณ์จริงในสายอาชีพธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ผ่านการปฏิบัติงานในสาขาต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานด้านอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่ที่เป็นเครือข่ายของสมาคม โดยจะมีการลงนามในช่วงระหว่างการจัดงานบ้านและคอนโดวัสดุตกแต่งครั้งที่ สิบสอง ซึ่งสำหรับประชาชนนะคะที่สนใจจะเข้าร่วมงาน หรืออยากจะเข้าไปดูนะคะว่ามีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ใดที่จะเกิดขึ้นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งบ้านแนวตั้งและบ้านแนวราบ ก็สามารถเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวกันที่แฟนเพจ Facebook Home Condo หาดใหญ่ หรือว่าที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท songkhla area ดอท โอ อาร์ จี ก็ได้ เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาที่ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ค่ะ
ก่อนว่างานนี้เป็นงานใหญ่ ที่สุดแล้วนะครับของภาคใต้ของหัวเมืองประเทศไทยเลยก็ยังว่าได้ถ้าไม่นับส่วนกลางและปริมณฑลเนาะ ครั้งนี้ครับก็ยิ่งใหญ่กว่าครั้งก่อนๆเรียกว่าใหญ่สุดเท่าที่เราเคยจัดมาที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะครับ โดยพื้นที่เราก็มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ผู้ประกอบการท้องถิ่นเองให้ความร่วมมือสนใจเข้าร่วมมากนะครับ รายใหญ่ในพื้นที่และส่วนกลางก็สนใจเข้าร่วมมากนะครับ รวมถึงมีกลุ่มของรับสร้างบ้านนะครับกลุ่มของวัสดุตกแต่งนะครับและเกี่ยวเนื่องนะครับพวกกลุ่มสมาร์ทโฮมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ งานตกแต่งอื่นๆก็เข้ามาร่วมมาก ปีนี้ครับ ห้าสิบกว่าบูธนะครับถ้าโครงการบ้านเนี่ยร่วมร่วมเจ็ดสิบกว่าโครงการนะครับที่เข้ามา ก็แน่นอนว่าโปรโมชั่นของแต่ละโครงการเนี่ยก็จัดเต็มที่ส่วนสมาคมเองครับในฐานะสื่อกลางนะครับ ก็มีของร่วมนะครับมีการแจกสมาร์ททีวีนะครับห้าสิบห้านิ้วเป็นรางวัลใหญ่นะครับและแต่ละวันก็จะมีกิจกรรมนะครับให้กับผู้ที่มาจองในงานบ้านนะครับรวมถึงสถาบันการเงินนะครับก็เข้ามาร่วมนะครับมีออมสินนะครับมีธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับก็เข้ามาร่วมออกบูธ เรียกว่าครบวงจรครับผู้ที่สนใจบ้าน รักบ้านนะครับเข้ามาก็สามารถเลือกวัสดุ ต่างๆนะครับได้ มาตรการของภาครัฐที่เข้ามาสนับสนุนตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ในช่วงราคาที่ สองล้านบวกลบนะครับซึ่งก็จะตรงกับกลุ่มเป้าหมายของทาวน์เฮาส์นะครับ ก็ ปีนี้ ก็จะได้เห็นนะครับว่าทาวน์เฮาส์ที่ปรับรูปแบบเพื่อตอบสนอง New Normal เนาะเป็นทาวน์เฮาส์ที่มีคุณภาพนะครับในทำเลหลายๆทำเลในงานอย่างแน่นอนครับจังหวัดสงขลาเนี่ย เป็นหัวเมืองหลักอยู่แล้วนะครับภาพรวมทั้งหาดใหญ่สงขลานะครับ แนวราบ ก็ยังไปได้ดีนะครับทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับบ้านสองชั้น ช่วงราคานะครับประมาณ สี่ล้านห้าล้านหกล้านก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับส่วนปีนี้นะครับ อาคารชุดนะครับก็ได้ข่าวจากผู้ประกอบการส่วนกลางนะครับที่จะมาลงทุนเพิ่มในหาดใหญ่ในสงขลา ก็อีกหลายแท่งนะครับ
ค่ะใครที่สนใจอยากจะดูบ้านหาบ้านในราคาสุดพิเศษ และที่สำคัญยังจะได้เลือกในหลากหลายทำเลก็ไปกันได้นะคะ ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่บริเวณลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ